ฮักหรือถ้าบ่ฮู้จักว่าเขาคือคนฮัก ของฮักมาแต่โดนฮัก
เธอ
เธอ
เออ
คือจังหน้าด้านหน้าทน แอบชัน แอบคอ ขอเบิ่งอีหยังดังปี ถ้าแฟนเธอบ่มีใจ แต่เชื่อหรือเขาสิเป็นไปก็โจ ซ้ำนั้น แต่มีเขา เขาสูดอยู่ได้หมู่แฟนอายไปหลายวันแล้วถ้า ชี้ให้ฉันเหตุจังใด แต่ถ้าเธอหูแล้ว เธอสิลาอยู่บ่ บ่ เฮาเลิกบ่ได้ก็คนมันหักหมดใจ ไปแล้ว ความหักกันจะมีสองคนเท่านั้นเธอก็สิห่างกัน ฉันยอมบ่ได้ แล้วสิให้เหตุจังได้กับหัวใจ มันหัก สี่ข้อสามเคยท่องอยู่บ่หลายใจว่าแค่แต่เขาแตกหักอยากขอฉันนี่ฮักบอกแค่ยาหางนั้น
ร้องสดค่ะร้องสดร้องสด
ร้องสดสดสด
อย่าบ้านอย่าบ้าน
กดไลค์รัวๆเลยนะคะ
อ๋อกดไลค์ให้ใครล่ะคะ
ให้หนู
ให้หนู เก่งมากเก่งมาก